รูปปากอูมฟันยื่นสามารถแก้ไขได้ด้วยจัดฟันใสครับโดยวันนี้เราจะมี การให้ดูในส่วนของเคสตัวอย่างนะครับที่คนไข้นะครับมาด้วยปัญหานะครับในเคสนี้ก็คือว่ารู้สึกเวลายิ้มเนี่ยฟันเต็มปากนะครับรู้สึกริมฝีปากอูมนะครับจากภาพที่เห็นนะครับโดยเคสลักษณะแบบนี้เนี่ยในการแก้ไขโดยพื้นฐานที่เราจะแก้ไขรูปปากอูมหรือรู้สึกยิ้มแล้วเห็นฟันเต็มปากเนี่ยเราจะมีการใช้เทคนิคเขาเรียกว่าการถอนฟันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีการถอนฟันนะครับทั้งหมดนะครับขั้นต่ำประมาณสองซี่หรือส่วนใหญ่ประมาณสี่ซี่ถ้าในลักษณะของริมฝีปากมีการยื่นทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับซึ่งโดยเคสนี้เนี่ยเราจะมีการถอนฟันทั้งหมดสี่ซี่ด้วยกันนะครับซึ่งมีการถอนนะครับในส่วนของฟันหลังฟันเขี้ยวนะครับทั้งหมดด้านขวาด้านซ้ายข้างบนขวาซ้ายข้างล่างนะครับซึ่งหลังจากที่มีการถอนฟันไปเนี่ยมันจะเปิดระยะนะครับประมาณ แปดถึงสิบ มิลลิเมตรเพื่อให้มีระยะของฟันหน้าเนี่ยที่จะสามารถถอยไปข้างหลังได้พอหลังจากที่ฟันถอยไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือริมฝีปากก็จะยุบตามฟันเข้ามานะครับซึ่งจะส่งผลให้ในลักษณะของตัวฟันเนี่ยมีความยื่นที่ลดลงนะครับรูปปากที่ยุบตัวลงนะครับตามภาพที่ได้เห็นในส่วนของ after treatment นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแก้ไขรูปปากอูมฟันยื่นนะครับ